เซาธ์เกตกับเหตุผลที่อังกฤษฟอร์มแย่ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าอังกฤษเนี่ยเป็นทีมเต็งหนึ่งเต็งแชมป์ในรายการฟุตบอลยูโร 2024 นี้ครับ แต่ผลงานครับกลับตาลปัตรไปเลยครับ ก็เรียกได้ว่าทีมเต็งหนึ่งจ๋าเนี่ยเล่นฟอร์มแย่ฟอร์มบู่มา 2 นัดติดแล้วครับ ตั้งแต่เกมเจอเซอร์เบียถ้าไม่มีลูกโหม่งของจู๊ด เบลลิงแฮม ทั้งเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่าสู้เซอร์เบียไม่ได้ด้วยซ้ำล่ะครับ จนมานัดล่าสุดครับนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ อังกฤษเจอกับเดนมาร์กครับ พูดตามตรงเรียนตามตรงครับท่านผู้ฟังครับ อังกฤษเนี่ยต้องเป็นทีมที่เป็นต่อเดนมาร์กถูกไหมครับ แต่ว่ามองลึกๆถึงรูปเกม เอาจริงๆมองด้วยตาเนื้อก็เห็นได้ชัดแหละครับว่าเดนมาร์กครับเป็นฝ่ายที่ขึงใส่อังกฤษซะด้วยซ้ำครับ มันจะมีสักกี่ครั้งแหละครับที่ได้เห็นว่าเดนมาร์กเนี่ยขึงใส่อังกฤษนะครับ โดยเฉพาะแดนกลางเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่หมัดเลยนะครับ โอ้โห เดนมาร์กเนี่ยเอาอังกฤษอยู่เลย แม้ว่าอังกฤษจะมีจู๊ด เบลลิงแฮม หรือว่า คาราเกอร์ ดิแคนไลท์ โอ้โห ดิแคนไลท์เมื่อวานนี้ฟอร์มแย่มากเลยนะครับ ถ้าเทียบกับปีแอร์ฮอยเบียเนี่ย โอ้โห คนละเรื่องเลยครับ เดนมาร์กเนี่ยมีฮอยเบีย มีอีเร็กเซนซึ่งเอาอยู่มากเลยครับ เรียกได้ว่าอังกฤษเนี่ยเสียราคาค่าแชมป์จริงๆครับ เต็งหนึ่งนี่มันหมดราคาไปเลยครับ หลายคนก็มองว่าอังกฤษเนี่ยที่มันฟอร์มแย่เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเซาเกตนั่นแหละ เล่นทื่อๆ แท็กติกก็ทื่อๆ การเปลี่ยนตัวยิ่งทื่อไปใหญ่เลยครับ เอาแต่ลูกลักลงนะครับ โคล พาล์มเมอร์เจ้าหนูไมนูเนี่ยยังนั่งเงียบอยู่ข้างสนามทั้งที่น่าจะได้ลงแท้ๆนะครับ เพราะว่าแดนกลางมันสู้ไม่ได้ ดิแคนไรท์เนี่ยก็เสียบอลบ่อยมากเลยนะครับ เมื่อวานถูกไหมครับ เซาเกตเนี่ยให้เหตุผลได้แบบน่ารังเกียจเลยครับ เราเอาแท็กติกเนี่ยมาดูกัน แท็กติกเนี่ยของเซาเกตเนี่ยเรียกได้ว่าแดนกลางสู้เดนมาร์กไม่ได้ เซาเกตให้เหตุผลว่าเรากำลังลองแท็กติกใหม่กันอยู่ และที่สำคัญก็คือเราเนี่ยไม่มีนักเตะธรรมชาติแบบคาวินฟิลิป เลยต้องทำสิ่งที่แตกต่างออกไป นี่คือเหตุผลที่แย่มากเลยนะครับ ทั้งที่สตาร์ของคุณเต็มทีม คุณจะบอกว่าหากองกลางแบบฟิลิปไม่ได้เนี่ยนะ คาราเกอร์ล่ะ เล่นได้ไหมกลางรับ เป็น box to box หรือยังไม่เข้าฟอร์ม มีใครอีกเจ้าหนูไมนูก็เล่นได้นะในตำแหน่งแดนลับในแดนกลางถูกไหมครับ แต่เขาก็เลือกที่จะอ้างแบบนี้ ซึ่งมันฟังไม่ขึ้นแหละครับ คุณมีสตาร์ระดับพักกลางกองกลางแน่นกว่าทีมไหนๆในโลก แต่มาบอกว่าไม่มีกลางธรรมชาติ มันฟังขึ้นที่ไหนล่ะครับ นี่คือเหตุผลที่ คนเป็นกุนซือ จะมาบอกว่ามันเป็นเหตุผลที่ฟอร์มแย่จริงๆหรอครับ ฟอร์มอังกฤษแบบนี้นะถ้าเจอทีมที่เคี่ยวๆเนี่ยโอ้โหผมว่าไปไม่เป็นแหละครับแม้ว่าจะเป็นเต็งหนึ่งนะ แล้วก็เป็นที่หนึ่งของสายตัวเองแต่ว่าถ้าเข้ารอบไปเนี่ยเจอทีมแข็งๆอย่างเยอรมันสเปนฝรั่งเศสผมว่าไม่รอดแล้วครับเอาจริงๆ สู้กับอิตาลีอะไรพวกนี้ผมว่ายังยากเลยอ่ะ อย่างที่บอกครับว่าถ้าคุณอยากได้แชมป์จริงๆคุณคงต้องเปลี่ยนกุนซือแหละครับถ้าอยากมีโทฟี่เป็นของตัวเองสร้างเกียรติและเกียรติภูมิให้กับทีมชาติทัพสิงโต คำรามเนี่ยคุณก็คงต้อง เปลี่ยนแหละครับผู้จัดการทีมคนนี้ผมว่าไปไม่รอดแหละครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับลอง ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ